เอามือก่อนมือมือนั่งลงนั่งนั่งนั่ง
เร็ว เออ เออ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 
ไฟไฟก่อนอ่าเก่ง
กลับบ้านแล้ว
ไฟไฟไฟ
กลับบ้านแล้วทำได้แล้ว
นั่งก่อน
นั่งอยู่ครับ
นั่งอยู่แล้ว คอยก่อนคอยก่อนคอยก่อน
ถอยไปถอยไป ทางนั้นก็สอนหมาทางนี้ก็สอนแม่สลับไปเรื่อย
เก่งครับ
เก่งค่ะเก่งค่ะคุณแม่เก่งค่ะ อุ้ยกลับบ้านต้องไปฝึกหมอบ
มานี่เร็วมานี่มา
เฮ้ย เขาคันค่ะ ทุกคนทำแบบยูทูบเบอร์ไงเขาชอบทำอย่างนี้มาเร็วต้องทำอย่างนี้มาทุกคนอย่างนี้อะ
ไม่ใช่ทุกคน
เออ
ทุกค
ทุกค
น
นวันนี้เราจะพาหมามาฝึกนะ
พาแม่มาฝึกหมาพาหมามาฝึกแม่เอ้ย
มาชา พาหมามาฝึกแม่เฮ้พาแม่มาฝึกหมาห้อง เมื่อเช้านี้ไปธุระมาใช่ปะยังไงโทรถามแม่ว่าแม่เดี๋ยวจะซื้อของรองท้องอะจะกินอะไรไหมอะไรเงี้ยเออบอกว่าเอาแซนด์วิชเอาแซนด์วิชมาให้ก๊อตแล้วกันที่จะพูดว่าแซนด์วิชจะเอามาให้หมาเรียกชื่อสลับกันอีกแล้วเอาข้าวใส่ข้าวเม็ดแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยวางที่พื้นแล้วพูดว่าก๊อตจิมากินข้าว ทุกคนอันนี้คือความในใจของเราที่เรามีแต่แม่เราก็หมาของเรา
ก็รู้ไหมล่ะว่าแม่ห่วงอ่ะ
หมาหรือคน
ห่วงลูกไง
แล้วตอนนี้มีเป็ดเพิ่มมาอีกอะแล้วตอนนี้ไข่เป็ดอะไข่ออกมาแล้วสามสิบฟองและคือลุ้นอยู่ว่ามันจะคลอดออกมาเป็นตัวไหมมันจะฟักเป็นตัวไหมทีนี้ก็เลยไปซื้อไฟฉายส่องไข่มันจะมีไฟฉายส่องไม่ค่อยน่ารักเลยเนาะไฟฉายส่องไข่อะ
ไม่รู้ไง
เขาดูในเน็ตมาเขาบอกว่าต้องไปส่องดูก่อนว่ามันมีเป็นแบบเป็นจุดๆตัวตัวอะไรอย่างงี้ไหมถ้าเกิดว่ามีปุ๊บ
เป็นเส้นเลือดหรืออะไร
เออมันจะฟักเป็นตัวก็สามสิบฟองส่องอะทุกฟองไม่มีสักฟองเลยแต่แม่ก็ยังไม่เก็บมาทำอะไรทั้งสิ้นก็ยังปล่อยให้มันฟักไข่อยู่ตอนเนี้ย
ก็มันอยากฟักก็ให้มันฟักไป
แล้วสามสิบฟองถ้าฟักออกมาเป็นตัวหมดเลยทำยังไง
เอาก็แจกเขาสิใครอยากได้ก็
ใครใครมาอยากได้เป็ดไม่งั้นเขา
โอ้ยมีเพื่อนบ้านรออยู่
ตายแล้วถ้าไม่งั้นเธอก็ต้องเปิดเป็นศูนย์ฝึกเป็ด
อ่ะได้เดี๋ยวให้มันเดินตามเป็นฝูงเลย <laughs> ดูเหมือนในคลิปอ่ะดูเหมือนในคลิปอ่ะ
แต่ <laughs> ทำได้นะเพราะว่าที่เนี้ยเหมือนเป็นแบบหมู่บ้านเป็นแบบว่าบ้านจัดสรรอะไรเงี้ยก็เป็นศูนย์ฝึกสุนัขได้นะทุกคนศูนย์ฝึกสุนัขหมีฝึกหมาทุกคน พาเป็นโตมาฝึกดีกว่าทุกคนเออเออเอาไปเอามันเข้าไปใกล้ๆหนึ่งสองสามทุกคนเออ
ทุกคน ทุกคน ทุกคนอ้าว
หมาใครกันแน่เดี๋ยวพาเป็นโตมาฝึกดีกว่านะคะดูว่าฝึกได้หรือเปล่านะอายุสิบสี่ปีแล้ว
สิบสี่ปีแล้วเป็นตัวบอกผมจะฝึกไปทำไมหรือครับ
อืม เศร้า เศร้า เศร้าเลยเศร้าเลยไปเข้าไปข้างในกันจ้าทุกคน
อ่ะอ่ะ ไปจ้า
โอเคเดินผ่านไปผ่านมาพี่กอนนั่งนี้ได้ไหม ที่จริงนี่ตรงนั่งตรงนี้ไม่ได้นี่มันเป็นที่นั่งของเป็นโตะเขาต้องนั่งข้างแม่ตลอดเวลา หมั่นไส้เนาะเนาะค่ะครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครู
สวัสดี
ะ
หมี
ครับ
ครูหมีฝึกหมาชื่อตามเพจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามเพจเลยครับ ใช่ครับ
ซึ่งฝึกที่นี่เหรอคะ
ฝึกที่นี่แหละครับใช่ครับ
เนี่ยก็เหมือนเป็นบ้านอาศัยธรรมดาอย่างนี้อ๋อสามารถฝึกได้
เป็นบ้านใช่ครับใช่ใช่ ฝึกได้ครับจริง ๆ การฝึกสุนัขเราไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรเยอะ
จ้ะ
ใช้พื้นที่แค่นิดหน่อยพอนะครับ
ค่ะ
แต่เราฝึกเพื่อให้หมาเข้าใจในแต่ละคำสั่ง
เบื้องต้นคุณแม่ต้องการให้ลูกเนี่ยลูกหมาเนาะฝึกคำสั่งอะไรบ้าง
คิดว่าลูกนี่ก็ เหมือนกับเราก็มาสายเกินไปเนาะ
ลองถามครู
มาช้าเกินไปคือเขาอายุเยอะแล้วเหมือนมีสุภาษิตไงไม้แก่ดัดยาก
เออ อ่า
ไหมคะคุณครู
จริงๆแล้วจริงๆแล้วสุนัขที่อายุเยอะเขาก็จะเรียนรู้ช้าลงก็จะเหมือนคนนะครับจริงๆเนี่ยเราเริ่มฝึกสุนัขได้ตั้งแต่อายุสองเดือนครึ่ง
ฮะ อ่า อ๋อเหรอฮะ
เริ่มฝึกได้แล้ว
สองเดือนครึ่งมันตัวเท่านี้เอง
ใช่ครับตัวนิดเดียวนะครับแต่เราก็เริ่มฝึกได้ละเริ่มฝึกจากการฝึกขับถ่าย
ฮะ ค่ะ
อืม
ฝึกนั่งฝึกหมอบฝึกยืนก็ค่อยๆเริ่มฝึกนะครับโดยใช้ระยะเวลาน้อยๆก่อน
ฮะ ค่ะ
นะครับในการฝึก
ส่วนมากเลยสมมติว่าเป็นเบสิกพื้นฐานเลยเวลาฝึกสุนัขเขาต้องฝึกให้ทำอะไรยังไงได้บ้างคะ
แล้วจริงๆคำสั่งพื้นฐานหลักๆเลยที่ฝึกกันก็คือคำสั่งนั่งหมอบยืนนะครับนั่ง
ค่ะ
นั่ง
คอยหมอบคอยยืนคอยอ่าเดินการฝึกเดินสายจูงอ่าการฝึกอยู่กรงการฝึกขับถ่าย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือหลักๆเลยในการฝึกพื้นฐาน
อย่างสมมุติว่าถ้าจะเอาสุนัขมาฝึกกับครูหมีคือต้องเอามาฝากเลยไหมหรือว่าเอามาแบบไปเช้าเย็นกลับได้
ครับ จริงๆของผมมีหลายคอร์สมากนะครับไม่ว่าจะเป็นฝึกประจำที่ศูนย์ฝึก
ฮะ ค่ะ
นะครับให้ผมสอน private ที่บ้านก็มี
อ๋ออ๋อเหรอฮะอ๋อได้เหมือนกัน
ใช่ครับผมรับฝึกสอน private ทั่วประเทศ
หมาพันธุ์อะไรฝึกยากสุด
จริงๆแล้วผมไม่ระบุพันธุ์แต่ผมจะบอกว่าหมาสุนัขที่ฝึกยากก็คือขี้ระแวงเช่นเวลาเราจะจับตัวก็จะจับไม่ได้เขาจะขี้ระแวงจะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋ออืมสังเกตค่ะที่ดูมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วกับเบนโตะการฝึกน่าจะยากประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
จริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดู
ค่ะ
นะครับหลักในการฝึกสุนัขเราจะใช้แรงขับของเขาแรงขับของสุนัขจะมีสองหลักหลักๆเลยคือหนึ่ง
ฮะ
นั่ง
แรงขับในการกิน
ฮะ
สองแรงขับในการเล่น
อ่าอืม
อ่าถ้าสุนัขตัวนั้นเนี่ยมีแรงขับทั้งสองอย่างเลยนะครับกินเก่งด้วยชอบเล่นของเล่นด้วยนี่ฝึกง่ายเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อปกติถ้าฝึกสุนัขเนี่ยเขาจะฝึกสุนัขหรือว่าฝึกเจ้าของมากกว่า
จริงๆไปควบคู่กัน
อ๋อเหรอฮะอืม
อืม
ใช่ครับเพราะว่าเจ้าของจะต้องเรียนรู้ภาษากาย
ค่ะ อืม
ของทั้ง สุนัขของของของเขาเองด้วยนะครับแล้วก็ตัวของเจ้าของเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะหมาจะเรียนรู้จากภาษากายแล้วก็เสียงในการใช้ศัพท์
ฮะ อืม งั้นเรามาลองเริ่มไหม
ได้ครับ
เบื้องต้นเนาะ
ได้ครับ
ค่ะเน้นว่าเบื้องต้นเนาะเอ้ยเดี๋ยวโชว์ดีกว่าโชว์ว่าเป็นโตะทำอะไรได้บ้างอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเป็นโตโชว์ก่อน
เออเออมานี่เร็วเป็นโตะมานี่เร็วมาโชว์เร็ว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 นี่เอาขอมือเร็วเร็วได้แล้วได้แล้วเร็ว
เอามือก่อนมือมือนั่งลงนั่งนั่งนั่ง
เร็ว เออ เออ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 
ไฟไฟก่อนอ่าเก่ง
กลับบ้านแล้ว
ไฟไฟไฟ
กลับบ้านแล้วทำได้แล้วขอมือ
ขอมือครับมือครับ
เอ อทำได้สองอย่างพ่อแม่คือภูมิใจสุดๆภูมิใจมากคือแค่นี้แหละสองอย่างคือแล้วประเสริฐและได้รับรางวัลลูกดีเด่นอาฮะ
มือ ขอมือขอมือเออ
อาฮะ ไอ้ไอ้
ไฮ
ไอ้ เวลาไปงานหมาเจ็บคอมากเพราะว่าเจอหมาใครก็
ใช้เสียงสามเสียงสี่ใช่ไหม
นั่งลง
ชื่อน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเซนครับ
อ๋อน้องเซน
เซน
ใช่ครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ Border Collie คือสายพันธุ์นี้เขาเอาไว้ใช้ทำงานที่ที่ต่างประเทศเขาเอาไว้ใช้ต้อนแกะแล้วก็ไปเล่น
อืม
Dog Agility อ่าฝึกเชื่อฟังคำสั่งระดับสูง
ค่ะ อ๋อ
นะครับเซนเนี่ยอายุเดือนหน้าจะเข้าสองปีละ
ค่ะ
ของเขาเนี่ยเป็นสี lilac merle tricolor นะครับสีนี้เป็นสีเดียวในไทย
ฮะสวยมาก ค่ะมาเริ่มต้องทำยังไงบ้างฮะ
นั่งลง
โอเค นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณครูนีน่ามาฝึกให้ดูนะครับอันนี้เป็นภรรยาผมนะครับเชิญ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เขาจะฝึกคู่กันประจำ
อ๋อเหรออืม
นะครับคือหมาเนี่ยเวลาเราฝึกเนี่ยเราจะมี buddy ซึ่งจะต้องฝึกด้วยกันประจำ
อืม
ก่อนจะฝึกหมาเราจะต้องวอร์มหมาก่อน
ค่ะ
สังเกตว่าที่อาหารที่ใช้ฝึกคืออาหารเม็ด
นั่ง หมอบ ยืน
สังเกตนะคะเวลาเราฝึกเราจะใช้มือที่จับอาหารล่อ
ค่ะ
นั่ง
เขาเพื่อให้เขาทำตามคำสั่งนะครับอันนี้คือการฝึกเริ่มแรกเลย
อ๋ออืม ค่ะ
หมอบ
นะครับ
เก่งมาก
พอ สุนัขชำนาญเราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้เขาก็จะรู้ละ
อืม
นั่ง
นะครับ
นั่ง
อ๋อฟังนานๆแล้วมันจะทำไปด้วยไง
ยืน หมอบ คอย
อืม
คอย
หมุนคอมอง
คอย
รอบทิศทาง
เก่งมากลูกหมอบ คอยไม่หมอบ คอย
ถ้าเขาทำผิดเราจะใช้คำสั่งไม่แล้วสั่งใหม่
อืม
คอย
นะครับเดี๋ยวให้คุณแม่ลองดูนะครับอ่าให้คุณแม่ลองดู
เอาละเอาละ
เอาละเอาละ
อ่าดีครับจับสายจูงครับอ่าคุณแม่สั่ง
อ่าคุณแม่จับใส่จูงค่ะ
นั่ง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 
นั่ง ชม
อุ๊ย
เฮ้ยเก
อ่านั่งก่อนนะครับพอนั่ง
่ง
อ่า
เสร็จปุ๊บเราค่อยให้รางวัล
ให้ลงมาเลยค่ะ
ชมแล้วค่อยให้รางวัล
นั่งก่อน
นั่งอยู่ครับ
นั่งอยู่แล้ว ยืน
อ่า
ยืน
ยืนได้ด้วยเหรอ
ยืนนะคะคุณแม่คำสั่งยืนนะคะนั่ง
ยืน อ่า อ่าอ่า
ยืนคุณแม่จ่ออาหารไว้ไม่ลูกนั่ง
อ่าอ่า
จ่อยืนอ่าเห็นไหมคะเราเอาอาหารเข้าไปใกล้ๆปากหมาค่ะ
อ่า อ่า
อ่าแต่เราไม่ปล่อยนะคะ
จ้ะ
นั่งเก่งมาก
ยืน
เปลี่ยน
อ่าถูก
อ่า
แม่แล้วลูก
ต้องครับให้รางวัลครับถูก
ใช่
เก
ครับ
พอเขาทำถูกคุณแม่รีบปล่อยอาหารในมือเลย
่ง
อืม
หมอบ
มอบ
หมอบอ่า
อ่าโอเค
เก่ง
เก่งมาก
ยืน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 เก่ง
ถ้าเกิดหมอบหมอบแล้วแล้วมายืนนะคะคุณแม่เราต้องก้มตัวนิดนึงอ่าหมอบ
อ๋อ อืม
ยืนอ่า
อ๋อมันส่งท่า
อ่
ใช่
ให้เขาหน่อยนึง
า อ่ามาเอาใหม่
บางครั้งเราต้องช่วยหมาด้วย
หมอบ
อืม
ค่ะอ่ายืน
ยืน
อ่า
อ่าเก่งมาก
เก่งมาก ใช
เออ่ เก่งมากนี่ชมแม่หรือชมหมา
เก่งมากนั่งเอ
อ่าชมทั้งสองเลยค่ะ
ทั้งสองควบคู่กัน
อ เก
เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็ต้องการกำลังใจ
่ง <laughs> ยืนยืน
ยืนดึงมาข้างหน้าดึงมาดึงเข้าหาตัวเอ
ยืนอ่
อ่า
อ่า
เก่ง
อ
ถูกครับ
าเก่ง
มาก
ถูกครับเริ่มเก่งแล้วคุณแม่เริ่มเก่งแล้ว
แล้วพี่นีน่าลุ้นหมาส่วนฉัน
อ่า
ฉันลุ้นแม่
ลุ้นแม่ เออเออ
เพราะจริงๆพื้นฐานตรงนี้ครับเวลาถ้าสมมติคุณแม่ซื้อลูกหมาตัวใหม่ก็สามารถใช้ไปฝึกได้
หมอบ
อ๋อเออ
อ่า
สั่งหมอบคอยได้ค่ะ
หมอบ
เออ
อ่าเก
สั่ง
คอยไว้สั่งคอยไว้
่ง
สั่งคอยครับ
คอยคอยคอยก่อนคอยก่อนคอยก่อน
ถอยไปถอยไป ทางนั้นก็สอนหมาทางนี้ก็สอนแม่สลับไปเรื่อย
เก่งครับ
เก่งค่ะเก่งค่ะคุณแม่เก่งค่ะ
แม่ถอยไปข้างหลังเลยค่ะถอยไปเลยแล้วก็ นั่งลงแล้วก็เรียกน้องไปค่ะเดี๋ยวน้องจะได้ไปหา
นู่นแม่ลูกนี่มันพ่อ
เรียกมาหาครับบอกเซนมา
มา เซน มานี่
อุ้
อ่
เอ้ยเก
ย
าเก่งม่ากชมเลยค่ะให้เยอะๆเลยค่ะให้เยอะๆเลยเขาจะรู้ว่าโอเคจบแล้วอ่า
งเก่งมากเก่งมาก อ๋อ อ๋อจบแล้วอ่า
อ่าโอเคลูกเซ็นมาหาพี่มา มา
เปลี่ยนแม่แล้วกลับไปหาแม่เดิมแล้ว
เปลี่ยนแม่แล้ว
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากค่ะ
เป็นยังไงคะได้ฝึกหมาที่เข้าใจเรื่องเข้าใจราวละ
ก็ สนุกดี
อืม
แล้วเหมือนกับว่าเออเราก็ทำได้บ้างนะ
อ่าภูมิใจในตัวเองละ
จ้ะภูมิใจหมาด้วย
คิดว่า ภูมิใจในหมาด้วยถ้าเกิดว่าเป็นหมาใหม่ฝึกกี่นานกว่าจะได้เป็นแบบนี้คะ
ครับ อย่างนี้ครับในการฝึกลูกสุนัขเราจะฝึกครั้งละ หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นครับต่อครั้งนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ในแต่ละวันเราสามารถฝึกหลายครั้งได้แต่เราต้องดูลูกหมาก่อนว่าไหวไหม
อ่า
จริงๆแล้วฝึกแค่วันละ สองถึงสาม ครั้งก็พอครับ
ค่ะอื
อ่าเช้าเย็นเช้าเที่ยงเย็นพอละพอสุนัขเริ่มเก่งขึ้นแล้วเราจะเพิ่มเวลาเข้าไป
ม ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเขารับแรงกดดันรับเวลาเพิ่มมากขึ้นได้แต่ลูกสุนัขเราจะฝึกไม่เกิน
อืม
หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นครับ
เครียดเขาเครียดเขายัง
แต่
ถูกครับ
เด็ก
แต่ต้องทุกวัน
ใช่ครับ ทุกวันก็ได้ก็ดีครับอ่าทุกวันก็ดีแต่ส่วนมากผมจะหยุดวันอาทิตย์
อ๋อ
อืม
ผมจะให้ผมจะให้หมาผมเนี่ยเขาได้พักผ่อน
อ๋อ
อ๋อให้เขาให้เขาหยุดวันอาทิตย์ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเขาเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาจะฝึกยากขึ้น
ค่ะ
ที่เขาจะใช้สมองเยอะขึ้น
จ้ะ
อ่า
อันนั้นเราจะต้องมีวันให้เขาพักผ่อน
อืมเหมือน
อ๋อ
นะครับ
คนเลยเนาะหยุดวันอาทิตย์เนาะ
เหมือนคนครับในการเรียนรู้เหมือนกันครับ
เหมือน
อืม
นะครับ
ทำงาน
ใช่ครับเพราะจริงๆหลักในการฝึกสุนัขถ้ายิ่งฝึกเยอะแล้วผิดมาก
อืม
ฮะ
หมาเขาจะจดจำในสิ่งผิดๆแต่เราฝึกน้อยแล้วถูก
อ๋อ ก็จำไป
ฮะ
ถูกต้องเป๊ะๆดีกว่า
เขาจะจำแค่นั้น
จ้า
ใช่ถูกต้องครับดีกว่าแต่จริงๆแล้วอะครับ
ลองออกมาดูไหม
ฝึกจ้า
เราลองลองดูก็ได้ครับลองดูนะครับลองดูก็ได้
เออลอง
ลองเอาเบนโตะมาครับ
ทุกคนเราลองมาฝึกเป็นโตกันเถอะแต่อาจจะฝึกไม่ได้ <laughs> ฝึกเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้ฝึกเธอก็เลยฝึกแม่เธอแทน ของแท้เลยอะฝึกเธอไม่ได้
เก่งมาก
อ่าโอเค
เฮ้ยกินแล้ว
มาลูกมา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่กลับบ้านไปจะกินแต่อันนี้แล้วอาหารที่บ้านไม่กินแล้ว
นี่มาลูกมา เก่งมากเป็นโตเก่งมากลูก
แม่ต้องยืนเป็นเสาเอก
ยืนเป็นให้กำลังใจ
นั่ง นั่งนิดนึง นั่ง
เออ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 
เก่งมาก เก่งหมอบ หมอบลูกหมอบ
อืด อืด ผมไม่อยากเรียน
มาให้ความร่วมมือหน่อยลูก
ผมเป็นเด็กเกเร
ขอความร่วมมือหน่อยเลย
อื ดอืด
โดดเรียนโดดเรียน
อ
นั่งก่อนื นั่งก่อนนั่งอืมื
ด อ ด
อ่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
นั่งก่อน
เก่งม
เออ
เก
ากเก่ง่มาก
เออเออ
ง
ลูกเก่งมาก
หมอบสิ
คุณแม่เอาอาหารลงที่พื้นเลยค่ะ
หมอบลงหมอบลงหมอบลงเบนโตหมอบหมอบ
อืม อืม
หมอบหมอบ
อืม แป๊บนึงร้องจนแตกเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อืม
อ่า
นั่ง
เอ
เก่ง
เออนั่งเก่ง
อ
เก่งมากหมอบลูกหมอบหมอบ
ขอมือขอมืออ่ะเก่งอย่างนี้
อ่า
เออหมอบก่อนหมอบก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนท่าหมอบก่อน
เก่ง อ่ะหมอบหมอบลง
ก่อนลูก
ตามอีกตามอีก
หมอบลงหมอบลง
ได้แล้วได้แล้วโอเคโอเค
อ้า
ดีครับ โอเคครับ
โอ้เก่งจังเล ย ไม่สนุกเลยเหรอลูก
อ่ะนั่งลงก่อน
ไม่สนุกเลยเหรอ
นั่งลงก่อน
ฮะไม่สนุกเลยเหรอ
นั่ง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน
ทำไมคนลุ้นเขาสนุกอ่ะ ให้รางวัลเลยค่ะคุณแม่
เออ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 รางวัลรางวัลรางวัล
นั่งลงก่อนครับมานี่มา เอา
ไปไหน
แม่แม่
จะไปหาจะไปหาเพื่อนละ
ทางโน้นทางโน้นไม่ใช่ ทางโน้นไม่ใช่
เอาใหม่นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนครับเก
เออ่
ง นะอ่ะหมอบลงหมอบลงหมอบลงหมอบหมอบ
อ่า
อ่า
เออเก่ง นั่งลงครับนั่งลงครับเก่งครับเก่ง
เก่งมา
เออจะ
ก
ครับ
มีแค่นั่งกับหมอบนะ
อ่า
ไม่มีอย่างอื่น
หมอบลงหมอบลงหมอบลง
เอ
อ่
อ่า
อเฮ้ยคอยได้ไหมให้คอยนะ
า
ถ้าคอยได้ทำไง
เอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นยืน
อ่ะยืนให้อย่างนี้ค่ะคุณแม่อ่ะลากมา
ยืน
ถอยมาถอย
ยืน
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆ
มาถอยมือแต่ฉันว่าไม่ใช่อะไรนะ
ยืนเออ
ยืนเก่งมากไปไหนล่ะ
เขาเหนื่อย เขาเหนื่อยเขาก็เลยนอนลงไป
ไหน คอยคอยมานี่มา
<laughs> เขาไม่ได้หมอบได้หรอกอุ้ยกลับบ้านต้องไปฝึกหมอบ
คอยก่อน มานี่เร็วมานี่มา
เฮ้ย เขาคันค่ะนี่ลูกค้าอาหารหมาดูอยู่ลูกเร็ว ไปเร็วลูกค้าอาหารหมาดูอยู่ไป ถึงไม่ได้เป็นดาราสักทีไปเร็วเออ
ทักทายก่อนลูกทักทายก่อน อ่าโอเค อ่าพอแล้วค่ะเนี้ยมาทักทายแล้วก็มาฝึกต่อ เป็นนักเรียนต้องเรียนหนังสือ
มา นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง
นั่งลง
เออ
ลง
เป็นนักเรียน
เอ
นั่งลงนั่งลง
เอาโอเค เก่ง
อ
ก่อนเก่ง
มาก
เออ
ครับ
ดี
หมอบ หมอบเร็วหมอบเร็ว
เก่งเก่ง
เก่งมากลูก
อ่ะ
แล้วแต่
หมอบเร็ว
หมอบหมอบ
อารมณ์ใช่ไหม
เอ
หมอบหมอบ
อ่าโอเค
อ
แล้วแต่อารมณ์นักเรียน
ได้ละได้ละ
อ่ะเก่งเก่งอ่ะยืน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 
คอยได้ไหม
มาลูกมา
ยืนยืนยืน
ใช้คำเดียวอย่ายืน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 
อ่าไปแล้ว
ไปละเออฝึกเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้ฝึกเธอเลยฝึกแม่เธอแทนแต่ว่าก็ได้ความรู้ที่จะเอากลับไปฝึกที่บ้านต่อนะคะแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างเลยว่าวิธีฝึกสุนัขที่ถูกต้องทำอย่างไรวันนี้อย่างน้อยก็ได้หมอบไม่รู้ว่าหมอบเพราะเหนื่อยหรือว่าหมอบเพราะว่าเป็นคำสั่งของคุณครูกันแน่อะ
ใช่ ใช่ จ้า
นะคะเก่งมากโอ้โหเก่งมากค่ะเป็นโตเก่งเลย
รู้เรื่องปะเนี่ย
มานั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนะนั่งนั่งเออ
<laughs> อืม อู้อ้าวตื่นเต้นกันใหญ่สมมติค่ะถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะเอาสุนัขมาฝึกที่นี่ค่ะครูขาติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับ ก็ไป search ใน Google ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าบีฝึกหมา
ฮะ ค่ะ
นะครับมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็เพจ Facebook
ค่ะอืม
นั่งลงนั่ง
ครับ
นั่ง
ค่ะสองเดือนดีสุด
สองเดือนครึ่งครับเริ่มฝึกเนี่ยได้ตั้งแต่สองเดือนครึ่งนะครับ
สองเดือนครึ่ง หรือบางทีถ้ามีอายุหน่อยก็ยังได้เหมือนกัน
ยังได้อยู่ครับครับ
ค่ะ เรื่อยๆลองเอามาเลย
ได้ครับ
นั่งลงนั่งลง
นี่ต้องกลับไปฝึกต่อ
นั่งลงนั่งลงเร็วนั่ง
นั่ง ก่อนจะฝึกมาเดี๋ยวต้องฝึกแม่ก่อนนะคะอ่ะขอบคุณครูหมีมากเลยนะ
นั่ง
ยินดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
คะขอบคุณค่ะ พี่ดีน่าขอบคุณนะคะ บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้านะดูว่าเราจะฝึกอะไรต่อเราอาจจะฝึกเป็ดก็ได้เออรับฝึกเป็ดไหมฮะ
จริงๆจริงๆเป็ดก็ฝึกได้ครับแต่ว่ามันยากหน่อย
เออใช่
อ๋อ
แมวอะไรอย่างเงี้ยจะฝึกยากครับแต่ว่าถ้าหมูหนูเนี่ยฝึกง่ายอ่า
หรออืม ฮะอ๋อต้องเลี้ยงหนูต้องเลี้ยงหมูแล้ว
นี่นี่นี่กินนี่กินนี่มากินนี่
คราวหน้าทุกคนบ๊ายบาย
มากินนี่เหรอ อ่ะกินนี่อ่ะกินก่อน